สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 16 ธันวานะครับ มา update ตัวเฟิร์นสไบนางกันหน่อย นานมากแล้วนะครับที่ไม่ได้ update ตัวเฟิร์นสไบนาง ก็ถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับ ผมมีการแยกนะครับต้นนี้นะครับออกมาเป็น 4-5 ต้นนะครับ โอ้นี่นานมากแล้วนะครับ คือต้นที่แยกมาเนี่ยล็อตแรกนะครับ เอาเป็นว่าล็อตแรก อันนี้ผมแยกล็อตที่2ไปแล้วนะครับ ล็อตแรกนะครับ ผมอัปเดตให้ดู มีต้นนู้นนะครับ ที่แยกมาจาก ไม่ใช่สิ ผมไม่ได้แยกต้นนี้ ผมแยกต้นนั้น ต้นนั้นเนี่ย ผมแยกออกมานะครับ แยกออกมาปุ๊บ ตอนนี้มันโตกลับมาใหญ่เหมือนเดิมแล้วนะครับ ต้นที่แยกออกมาคือต้นนี้นะครับ ต้นที่แยกออกมาคือต้นนี้ แล้วผมก็ให้เพื่อนไปแล้วด้วยต้นหนึ่งนะครับ อีกต้นหนึ่งที่แยกออกมาคือต้นนี้ ใหญ่มาก เห็นไหมครับ อันนี้คือต้นแม่ต้นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวมันเองนะครับ ตัวมันเอง ตรงนู้นที่ค่อนข้าง ตอนนี้มันตรงนี้มันโดนแดดนะครับ ใบมันเลยอาจจะดูเรียวเล็กนิดหนึ่ง แต่ว่ามันก็กลับมาใหญ่เท่าเดิมแล้ว แต่ต้นนี้เนี่ยสิ่งที่สังเกตคือมันอยู่ชายคานะครับ แล้วก็อยู่ในบริเวณที่ค่อนข้างมีแสงน้อยกว่านะครับ ใบจะ ถ้าดูเนี่ยใบจะงามกว่ามาก ครับ เสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็มีเจ้าต้นนี้นะครับที่ออกกิ่งออกใบเยอะมากนะครับ แล้วก็เนื่องจากกระถางมันค่อนข้างเล็กนะครับ พอลมพัดทีเนี่ย น้ำหนักกระถางมันเอาไม่อยู่นะครับ ผมก็เลยเพิ่งแยกออกมา โดยที่ต้นนี้เนี่ยแยกออกมาเป็น1ต้นนี้นะครับ แล้วก็1ต้นนี้ อันนี้เพิ่งแยกออกมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ เริ่มมีใบใหม่ออกมาแล้วนะครับ ใบใหม่ แล้วก็แยกออกมาคือต้นนี้1อันนี้ 1.1 1.2 แล้วก็อีกต้นหนึ่งคือนู่น 1.3 นะครับ สภาพเพิ่งแยกมันก็จะเน่าๆนิดนึง แต่ก็เนี่ยเริ่มแตกกิ่ง เห็นไหมครับ เริ่มแตกกิ่งแล้ว แทงใหม่ขึ้นมาค่อนข้างเร็วนะครับ ก็ผมคิดว่าพื้นที่แถวนี้เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ผมก็เลยเอาเทียบไว้อีกต้นหนึ่ง ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะงามเหมือนต้นนี้ไหมครับ ปลูกด้วยวิธีเดียวกันนะครับ นี่ความยาวน่าจะประมาณ 3 เมตรได้นะครับ ถ้าจับมาตึงๆเนี่ย เพราะว่าความสูงหลังคาประมาณ 2 เมตร 7 แล้วก็รวมที่มันงออยู่ในกระถางด้วย น่าจะมี 3 เมตรไป ก็เป็นการแยกเฟิร์นนะครับใครที่อยากรู้ว่าแยกอย่างไรนะครับก็ลองไปดู episode ก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวผมพยายามทำลิงก์ไว้ให้นะครับถ้ามีเวลา ก็อันนี้น่าจะเป็น episode 3มั้งถ้าไปดูก็ไปดู episode 2หรือ1นะครับ เกี่ยวกับการแยกเฟิร์น <coughs> อ๋อผมลืมไป จริงๆแล้วมันมีอีก <laughs> นานจัดจริงๆแล้วมันมี อีกกระถางหนึ่งนะครับที่ใหญ่แล้วคือกระถางนู้น อันนี้มาจากต้นแม่คือต้นนี้เหมือนกันนะครับที่ผมบอกว่ามีต้นนี้เป็นต้นแม่ แล้วก็มีกระถางตรงนู้นแล้วก็กระถางใหญ่ตรงนู้น ที่มีตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับผมลืม แล้วก็ ให้เพื่อนไปอีกกระถางหนึ่งโอเค ครบ จำไม่ค่อยได้แล้วอีกไปต้องใส่ tag number ครับวันนี้ก็มา update กันเกี่ยวกับเฟิร์นสไบนาง ครับวิธีการปลูกที่ปลูกไปแล้วนะครับแล้วก็การเจริญเติบโตของมันว่าโอเค เจริญเติบโตได้จริงนะครับไม่มีปัญหา ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ